รถที่
นี่นี่
จะโยมจอดที่ลานปูน
เบิ้งเบิ้งอันนี้ก็คือ
ที่ด้านหน้าศาลาที่อยู่บริเวณที่หมอลำที่จะตั้งเวทีโยมช่วย
เขาเอิ้นว่า บอสครับเซลน้ำไป
กินก๋วยเตี๋ยวบ่พ่อ
ขยับสักนิดหนึ่ง
กินก๋วยเตี๋ยว
ป้าดูเฟซดูนั่นทุกคืนตอนที่บอโจคุยกับหมอดพรขุนเดช
มาอยู่ด้านหน้าฝั่งนี้ก็ได้ ขยับออกมาหรือว่าจะเข้าอยู่ตรงในป่าก็ได้โยม
เออ
เข้าไปในป่าช้าๆนั่นก็ได้
ทุกคืน กับบักเอ่อแหลมมัน
เพื่อที่หมอลำก็จะได้มีสถานที่ตั้งเวที
บักแหลม <laughs> บักแหลมน่ะบ่
โอ
เออ้
ย
โยมขอความอนุเคราะห์นิดนึงนะโยมเนอะ
ป้าดูทุกคืนเลิกงานแล้วก็ดู ดูทุกคืน แบบ
โค
ป้าอยู่นู่น
โคราช
เข้าไปในป่าเลยเนาะ
ป้าอยู่อยุธยานู่นไม่ได้บ้านอยู่นี่แต่ว่า
สำหรับรถ
โคราชนึก
ไปทำงานอยู่นู่น
เล็กๆเด้อโยมถ้ามาทางนี้
ว่าจะไม่ได้ดูหมอลำนะเพราะก็ดูอยู่เนาะ
ด
เข้าไปในป่าได้เลยก็ได้เป็นรถเล็ก
ู เมื่อก่อนมีนกน้อยม
เป็นรีถเก๋งรถ
อะไรมูนี่มาตลอดมีงานวัดเขาจะหาแต่หมอลำมาส่วนมาก
ฟอร์จูเนอร์อะไรเข้าป่าได้เลย จะมี
เขาไม่ดูอย่างนี้นะ
ลมหายใจคาอยู่ ก็ขอขอบคุณนะโยมที่ช่วย
อ้าวพอแล้ว
บอสคะ
กุญแจรถโออยู่
อนุเคราะห์ในส่วนสถานที่และในส่วนตรงนี้
ได้ข่าวว่าบอสจะไปถ่าย เอ็ม วี เร็วๆนี้
โอ้บอสจะไปถ่ายเม
จะมีพนักงานของเราช่วยเคลียร์ด้านนู้นด้วย
วันนี้ต้อง ขอแสดงความดีใจกับ ยมนินทร์บอสโจยมนินทร์นำจากเพราะว่า ติดหนึ่งมาแรงแล้วแต่ว่าเพื่อนพอท่านตื่นหรือว่าปันนี่
ยังยังยัง
อาอาจจะตื่นตื่นมาประมาณ จะเห็นประมาณ ยี่สิบโพสต์แน่นอน
ส่วน
ผมคาดว่าอาจจะเยอะกว่านั้นครับ
<laughs> ตื่น ต้องประมาณสามสิบโพสต์เอา
ส่วนโยมไฟประดับเนาะ
โพสต์ดีใจแน่โพสต์ขอบคุณแน่โพสต์
ส่วนไฟประดับเมื่อวานเนี่ยทางศาลโยม
ติดหนึ่งมาแรงแน่โพสต์โอ้หล่นขั้วมาแล้ว
ดึงสายไปต่อสายไฟฟ้าไว้
วันนี้ต้องขอบคุณขอบคุณเอฟซี
ต่อสายไฟฟ้าไว้โยมก็ดูสักนิดหนึ่งเด้อก่อนไฟเดินไป
สาวหน่อยเพชรแพทย์ทุกคนนะครับที่ดันเพลง
เดี๋ยวสายจะชนกัน
ศิลปินได้กันแล้วแต่ได้พี่น้องออกมาซอยกันดันนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็วันนี้ยังมีกลุ่มปิดอยู่นะครับ
โยมร้านค้าโยม สำหรับ พ่อค้าแม่ขายโยมเด้อ
สองสามสี่สามร้อยสามสิบสามบาทนะครับผม
วันนี้เราจะอนุญาตให้ใช้เฉพาะ
มาเบิ่งโชว์ใหม่
สายไฟที่จากเครื่องปั่นเท่านั้น
หรือเปล่า แล้วก็อะไรอีกหรือเปล่ามีอะไร
ในศาลาจะไม่ให้ใช้แล้วก็ในเสาจะไม่ให้ใช้
ใหม่ๆให้ดู เมื่อคืนอาจสิบ่ทันพร้อมปานใดมื้อนี้อาจสิ
เฉพาะเครื่องปั่นเท่านั้นเพราะว่าอาตมาได้ว่าจ้างเครื่องปั่นมา
คือเก่าหรือว่าพร้อมแล้ว
จะได้ใช้ส่วนในตรงนี้ตอนนั้นก็ไฟ
ฝากซิงเกิลใหม่คือกันครับพี่น้อง
แต่เป็นมากระแสไฟมันจะไม่พอ
ผาชนะใดใจดำวันที่ห้าจะไปถ่าย เอ็ม วี ที่ อ่า ทางผาแต้มพุ่นละครับทางผาแต้มวันที่ห้าจะไปถ่าย เอ็ม วี นางเอกเอ็ม
รถขายปลาหมึกเนี่ยโยมช่วยขยับหน่อยไหมไปจอดข้างทางนิดหนึ่ง
วีก็จะเป็นอ่า หน่อยมณีเพชรบ้านแพง
ขายกัน
เอกหนองคูเพชรบ้านแพงนะครับ
จะขยับสักหน่อย
แล้วก็ อุ้งอิงก็จะเป็นอ่าตัวเสริม <laughs>
เอาพอเป็นหยังคือไปถ่ายภาชนะใดบ่ได้
เพิ่นปิดเพิ่นปิดเพิ่นห้ามขึ้นเลยนะไม่ไม่อนุญาตให้ใครขึ้นเลย
ขยับหน่อยเนาะ เพราะว่าท่านอาจจะไม่ได้จับจองสถานที่ไม่ได้จับจองล็อก
ปิด แล้วก็แต่ตรงนี้ ที่จะไปถ่ายนั้นมันจะเป็นคาเฟ่แล้วก็
เราจะได้
มองเห็นแม่น้ำโขง
ทำเวรจับจองทำไมคณะกรรมการได้เชิญท่าน
มองเป็นผาเป็นอะไรสวยงาม
สวยเหมือนกัน
ออกจากบริเวณวัด
สวยเหมือนกัน อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน
เพราะว่าเป็นการเอาเปรียบ
โอ้
เป็นการเอาเปรียบสำหรับพ่อค้าแม่ขายที่ท่านจะมาจอง
นี่แม่นสั่งธรรมดาหรือพิเศษนี่
สถานที่
พิเศษ
สุดยอดสุดยอด
โดยเฉพาะกลางคืนจะไม่อนุญาตที่
เขาบอกว่า กินเหลือจังมาอิ่ม
แม่ค้าไม่ได้จับจองสถานที่
ผมก็ได้กินมื้อเช้าแล้วย่างไป
กินแล้วบ่
เขายัดใส่มือให้
โอ้
ย่างถ่ายคลิปแหม
ยัดก๋วยเตี๋ยวเหรอครับมือ
ครับทางลงทานครับคุณ
ยัดโอ้นึกว่ายัดก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
เอาเอาเอาแอดมินมาสั่นกินก๋วยเตี๋ยวมาสั่น ผมอิ่ม
ผู้ใดเฮ็ดก่อนหมู่ฮึ พริกน้ำตาล อั่น
เอ็ม วี ภาชนะใดใจดำก็จะมีนักแสดงเยอะมากเลยนะคะ
ครับ นักแสดงใครใครไปก็คือเข้าหมดนะครับ เราไม่เน้นนะครับ ใครใครไปก็คือเข้าหมด ฝากไปถึงเสี่ยนุ่นเด้อ ข่อยลืมตัวเล่าบ่ต้องไปดอกว่าเราเมื่อยแฮงบ่ต้องไปดอกมันไกล
อย่าเราเป็นลมบ่พ่อ
ฝาก อย่าเราเป็นลมว่าเราเป็นลมไปช่วงนี้ ฝากไปถึงเสี่ยนุ่นเด้อครับ เอ็ม วี ข่อยบ่ต้องไปก็ได้เด้ออย่าอยากจะเมื่อยอย่าน้องเมื่อย ให้น้องพักผ่อนหลายๆอย่าน้องเป็นลม อืมบ่ต้องไป
แม่นลึกๆมีแม่นบ่เนาะ
บ่มีหยังดอก เอามีผักบ่นี่หือ
อันแม่ค้ามีผักบ่ครับ เอาผักให้เพิ่นนะครับแม่ค้า
โอ้ น่ากินมากเลย สั่งยัง มันคือบ่เห็นมาอีกเทื่อ
ร้านก๋วยเตี๋ยวครับ
แม่ค่ะ
พอกันใส่ไปกินก๋วยเตี๋ยว มื้อนี้เป็นงานวัดเนาะครับ งานวัด
อันนี้งานงานฟรีหรืองานอะไรเนี่ย
งานประจำปีครับ
ฟรีไหม
อ่า บัตรร้อยยี่สิบครับบัตรหน้างานร้อยยี่สิบบัตรแข็งขายไปแล้วครับหนึ่งร้อยบาท
อ๋อเอาทั่วไปทั่วไป
เป็นงานผ้าป่า อ่า สมทบทุนสร้างเมรุนะครับกำลังเห็นก่อสร้างอยู่ครับ
ผู้ใดสิไปใส่ก่อนก็ไปใส่เด้อ
ฮะ
สร้างเมรุนะ
ปาด
อื ม
ผู้ใดสิใช้บริการก่อนไปใส่เด้อ
ผักคือขาวแท้
ป้า
พระเหี่ยวเป็นหำพระเนาะ
เออ
เหี่ยวปานหำพระเนาะเหี่ยว
นะ
หาหมาเนาะ
อืม
มาพี่น้องมื้อแลงมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆครับโอ้งานเพิ่นจัดใหญ่แฮงครับ
อืม อืม
นี่
เหรอ
แต่แซ่บเนาะก๋วยเตี๋ยวแม่พ่อ
แซ่บบ่พ่อ
ก๋วยเตี๋ยวคือขาวแท้วะ
หือ
เตี๋ยวขาวขาว
โอ้เพิ่นมีอันนี้ให้นำตัวนั้น
อืม
เพิ่นแคบอิหยังนะ
เหรอ
เกี๊ยว
อืม
เดี๋ยวต้องให้พ่อกานต์ชัยสอนสอนแล้วเพิ่นสิเอาเกี่ยวมาให้ผมสิสอนเกี่ยวจั่งใดเนี่ย
หือ
เกี่ยววิธีเกี่ยวเกี่ยวจั่งใดโอ้นี่เกี่ยวเขาเกี่ยวจั่งใดพ่อกานต์ชัย เขาเกี่ยวจั่งใดครับ
ซุมื้อนี้บ่ต้องเกี่ยวยาก
อ๋อ
ขอ LINE ขอเฟซโลด
อ้าวแอดมินแหม
บ่แอปเป็นบ่ฮะ โบนัสของมึงเด้อเดี๋ยวนี้
เออเกี่ยวกะงามเกี่ยวมากเลย
สำหรับ ป่า
ครับทั้งคุณเนาะพี่น้องก็สิเป็นโรงทานนะครับโอ้โรงทานมันก็หลายหลากหลายครับเนาะ
ขอประชาสัมพันธ์สำหรับแม่ค้าที่ไม่ได้จับจอง สถานที่ โดยเฉพาะ
มื้อนี้เราอยู่กันที่วัด
ประเภทรถพ่วงรถเข็น
วังหินเนาะ
วัดวังหิน
ตำบลในเมืองครับอำเภอพิมายจังหวัด
ถึงเวลากลางคืนเราจะให้กรรมการ
นครราชสีมาครับโคราชบ้านเองเนาะพี่น้อง
จะเชิญท่านออกไปขายด้านนอก
อันนี้
อันนี้เป็น
เพราะว่าท่านไม่ได้
ถิ่นเก่าพ่อกานต์
มันอยู่ไกล
จับจอง
ชัยเดะนี่
พิมายบ่
สถานที่ไว้ก่อน
อยู่ใกล้ปราสาทพิมายครับเพิ่นบอกว่า
โคราชเป็นถิ่นเก่า
อืม
ออกไปนนบ่กี่โลครับ
ถึงเวลาท่านก็มาขาย
อืม
โคราชเป็นถิ่นเก่าพ่อกานต์ชัยนะ
เป็นการเอาเปรียบสำหรับ
ใช่
คะ
ร้านค้าที่ไม่ได้จับจองสถานที่เอาไว้
ทุกอำเภอรู้จักหมด ทุกอำเภอในวาดแผนที่ได้เลยนะ
ป๊าด
พ่อ พ่ออายุจักปี โคราช
เกือบยี่สิบปี
โคราชนี่มันบ่แม่นน้อยๆเดะ แต่ว่าพ่อกานต์ชัยนี่
วาดแผนที่ได้เลย ทุกอำเภอ ว่าขายของแต่ก่อน
ปังมาก แต่ก่อนเป็น supervisor นะคะพ่อกานต์ชัย
อืม พิมายก็จะเป็นร้านฮกกี
ก็ต้องขอขอบ ขอบอกขอบใจกับญาติโยมเนื้อที่ต่างบ้านที่ได้นำผ้าป่ามาถวายกับทางวัดวังหินของเรา
ขายประจำ ตลาดแคพิมาย งานมั้ย
โยมมาถึงแล้วก็อย่าลืมนะโยมเด้อรับประทานอาหารซะก่อน นอกเหนือจากโรงทานที่เรามีแล้วก็ยังมี
ป๊าดใส่น้ำตาลไหม
ครัวสำหรับที่ทางวัดของเราได้สำรองเอาไว้เตรียมเอาไว้ มีกับข้าวหลายอย่างในการโยมวันนี้โอ้กับข้าว
เนี่ยครับพี่น้อง
มี
ยังหลายอยู่ข้างทาง
แกงพุงปลาด้วย
โรงทานยังหลายอยู่ครับ หลวงไหกับพัดพัดลมตู้เย็นนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านคนสวย
หลากหลายนะครับรางวัล
วัดบ้านขาม อันนี้หมู่สิบสี่
ท้ายคลิปนี้ครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ
ถ้าผู้ใหญ่เนี่ยถ้าขาดคนมาเป็นผู้ใหญ่นี่ถ้าหน้าตาสวยๆมาเป็นก็ได้
เขาไปปั่นวิวต่อนะครับเขาไปปั่นวิวซอยพ่อโจต่อครับ ตอนนี้ ติดหนึ่งมาแรงแล้วครับแต่ประมาณห้าแสนกว่าวิวแล้วเนาะประมาณห้าแสนกว่าแล้วตอนนี้ก็ดัน
แอดมินฝาก
อืม
ดันดันดันให้ขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ฝากเพลงใหม่ของ พ่อกานต์ชัยนะครับสิปล่อยมื้อใดครับนี่
เดี๋ยว จ้างเดี๋ยวรอบอสแจ้งอีกทีหนึ่งว่าปล่อยช่องใหญ่
ปล่อยช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเลยโอ้สุดยอดครับ
อืมครับ
ติดตามครับผลงานเพลง
มีอะไรจะเรา
อาชนะ ใดใจดำ ไทยมีวันที่หาเนี่ยเนาะพี่น้อง
อืม
มีแกงกุ้งปลา
พระเอกนางเอก เอ็ม วี ก็ บ่แม่นไผไกลเนาะ
ที่ว่า
นะครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับ
จะ ทำมาทาง
<laughs>